I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter.
ฮัลโหลสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราจะมา เล่น Minecraft ได้ไรค่านี้ไม่รู้จะฆ่าบอส Wither ได้หรือเปล่า รู้สึกเสียวอ่ะ แม่ง เอาดีไหมเนี่ย เอา เออ ไอเชดโดกูไม่น่าเลย กูคิดผิดแล้วกูคิดผิดแล้ว เอาละครับ ไม่ต้องบินมาหากูนะ โอ้โหสอย สอยดิอย่างนี้ต้องสอยโอ้เฮ้ยไอพวกนี้แม่ง แม่ง เอ้ยเอ้ยไอตัวทำลายเฮ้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 ย เดี๋ยว ไปไหนวะ เออฮิกาเอ้ยไอ้กัน มันดอย เอ๊ะ ลงมาสู้กันตัวตัวเลยโอ้โหลอยลอยโอ้โห นี่นะใส่เกาะโหดนะ ยังนี้ เฮ้ยทำไมมันไม่ ไม่ติดสถานะวะ เออทำไมไม่ติดสถานะวะ เกาะพังแล้วกูเกาะพังแล้วเอ้ยไม่พังเกาะแล้วนะ ก็ได้เม็ดเฮ้ยเฮ้ยแม่งกากว่ะทำไมมันกากวะ โอ้โห Wither คือมึงจะไม่ให้กูขยับตัวเลยใช่ไหมเพื่อน ไปไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วมาสู้กันตัวตัวดีกว่า เฮ้ย จื้อ จะข้ามอีกแล้วเหรอ โอ้โหวันลายแล้วจะตามไวไปไหน ลงมาเลยเนาะนี่แหละ โอ้โหนี่แหละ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  เฮ้ยใจเย็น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 หน่อยน้องใจเย็น มา นี่นี่โดนไปเออเออเออไอ้เชี่ยไม่ระเบิดแล้วระเบิด โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 มาสู้กับพี่ตัวตัวดีกว่าไอ้น้องมา น้องน้องจอเกาะจอเกาะไอ้เชโดหิวหิวเลือดหิวเลือดหิวเลือดอ่ะมึงหิวเลือดอ่ะหิวเลือดอ่ะ นั่นแหละกูจะตี นั่นแหละจีจีครับโอ้โหไวกว่า ไวกว่าบอสที่นี่ไวกว่าบอสอะไรวะ Ender Dragon อีกอือหือไม่น่าเชื่อ เออก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ บายเจอกัน คลิปหน้าครับ